สวัสดีครับวันนี้จะมาตำแตงนะครับ บางคนปอกแตง อันนี้ คนตำแตง
โอ้จริงจังมากเลยกับชีวิตนี้
แตงก่อน
เมื่อคืนนี้เราก็ซื้อส้มตำเยพจน์ ตอนนี้ไปซื้อส้มตำทีนี้ บอกแกบอกว่าเส้นหมดแกว่างี้แกก็เลยว่าเอาแต่แตงแกว่างี้ตำแตงเนาะก็เลยบอกว่าเออเอาตำแตงแล้วกันเอาตำแตงไทยเนาะ
กิน
ก็เลย
ตำแตงไทย
ตำแตงแต่เป็นตำไทยไง
เออ
ทีนี้ก็เลยโอเคก็เลย ซื้อมากิน กินไปสักพักหนึ่งกินหมดแล้ว ท้องเสีย
อุ้ย
เข้าห้องน้ำทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย
โอ้การเอาแตงแช่ตู้เย็นแล้วมาตำแล้วมันก็รสชาติต่างกัน
แล้วทีนี้รู้สึกว่า รู้สึกว่าท้องเสียเสร็จแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมีไข้อ่ะแบบว่า คือมันก็จะเพลียอะเนาะ แบบว่าเราถ่ายออกแล้วมันก็เพลียน่ะ
ไม่ใช่เป็นแล้วเหรอ
เป็นอะไรล่ะก็กินยาเข้าไปแล้วมันก็หาย
อ๋อ
<laughs> กินยาแก้ท้องเสียนะ
นึกว่าเป็นแล้ว
เป็นอะไร
เป็นโควิด
เออ
เออพอดีว่าไม่ไม่อยากตำไม่อยากเจียวไข่ใส่แตงนะ
โควิด ก็อร่อยไปอย่างนะ
ดูเส้นเส้นสวยมาก
นี่ครับโคโลเคเลเลยครับ
โคโลเคเล่เลย
น่ากินมากเลยครับ
ก็เห็น
ยำลงไปดูแต่แตง
ทำไมทำแปลงคือแบบว่าไม่เสียแรงที่แบบว่าเป็นช่วยเยพจน์ซักบักหุ่งตลอดเวลา
เออ
ไม่เสียไม่เออไม่เสียแรงที่ไปช่วยเยพจน์ซักบักหุ่ง
ไม่เสียแล้ว อืม
อร่อยไหม
ไม่พอกองไปแล้วแบบว่า เยอะนะ
อ่ะ
ก็ไม่เจอหรอก
เสร็จแล้วหน้าที่ใคร
นี่พี่ใส่ผงชูรสเรียบร้อยแล้ว
เปลืองมาก เป็นมีดที่เปลืองมะละกอมาก
ไม่
คือทำไม่เป็นก็
ไม่เรียกแฟนพี่มากินแล้วเหรอพี่
อะไรนะ
ไม่เรียกแฟนพี่มากินแล้วเหรอ
นั่งกินนี่แหละ
ก็ให้เขาหุงข้าวแล้วก็ทอดไข่
อ๋อ
โอเคปะ
โอเค คนนี้ก็ทำกับข้าวเป็นใช่ไหม
เป็นค่ะไม่เหมือนฉันหรอกฉันทำกับข้าวไม่
อ๋อ ดีเนาะชู่ดีเนาะ
อย่างนั้นเขาก็ทอดไข่ได้ ก็คือเขายังทำส้มตำให้กินเลย อะไรอย่างเงี้ย เห็นปะนะ
ฉันไม่เคยมี moment แบบนี้ฉันไม่เข้าใจ
แล้วก็สอนคุณสิทธิชัยเขาสิคุณเดชพิชัยน่ะ คุณเดชพิชัยคุยอะใครเหรอ คุณเดชพิชัยคุยอะเขาเป็นใครเหรอฉันไม่ทราบ
โอ้ไม่ใส่ แต่มันก็ไม่เผ็ดหรอกเพราะว่ามันเพราะว่าคุณน้าเป็นคนตำไปแล้วไง ถ้าหนูตำมันมันจะเผ็ดกว่านี้
ใช่ไงเธอก็ตามปรุงใหม่แล้วก็ค่อยมาคลุกกัน ไม่เป็นไร
ไม่จ้ะ ตำมันดีกว่า มันจะตำ